สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆวันนี้ค่ะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ สามร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยเลย พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีตลอดสายนะคะ พี่ๆขาและช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ เบอร์โทรนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ พี่ๆขา น้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟังฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะ และเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอน้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะคะจะได้รับชมกันไปแบบชัดๆเลยนะ จะเป็นเหรียญเปียกทองลงยาเสือหัวขาดนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะ ลองรับชมกันดูค่ะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นรายการที่สองนะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะ พี่ๆจะได้ไปทั้งพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สองนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามนะคะ ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อยิดนะคะ พี่ๆค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะ พี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยนะ จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ วางศิลานะคะ พี่ๆค่ะเป็นพศสองห้าสามศูนย์นะคะ พี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยเป็นรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยาค่ะ พี่ๆสวยงามมากๆเลย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะสำหรับรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ ขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นประหลัดขิกนะคะ พี่ๆขาสวยงามมากๆเลย พี่ๆอย่าลืมนะคะ มีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะ รีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ พี่ๆขาช้าหมดอดนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญพระสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะพศสองห้าห้าสี่นะคะพี่ๆเหรียญพระสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้เป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าห้าแปดค่ะพี่ๆขารายการที่หกนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ด ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยคอน้ำเต้านะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญโลหะนะคะพี่ๆด้านหลังมีลงยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเก่านิดนึงแต่สวยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ค่ะก็จะเป็นรายการที่ เจ็ดนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะจะเป็นแหวนพิรอดนะคะหลวงปู่รอดค่ะพี่ๆค่ะน้องเปิดอยู่ในรายการแบ่งปันค่ะรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนค่ะน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะอ่าเป็นรายการที่แปดนะคะรายการต่อไปค่ะก็จะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆขา สำหรับรายการที่เก้านะคะก็จะเป็นรูปหล่อโบราณพระเชียงแสนนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะมีรายการละหนึ่งเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะรายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆขารายการที่สิบค่ะก็จะเป็นพระกุหน้าครามนะคะพี่ๆขาเป็น เนื้อโลหะนะคะพี่ๆน้องจับดูแล้วอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงได้เนี่ยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สิบค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาก็จะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะถ้าสนใจถูกใจหรือรู้จักทราบกันยังไงก็ติดต่อเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆขาก็จะเป็น เขาควายเผือกแกะนะคะพี่ๆขา เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะก็จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้ค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะลองรับชมกันดูค่ะพี่ๆสามารถเช่าซื้อเป็นของขวัญของฝากของสะสมและของบูชากันได้เลยนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆขาก็จะเป็น เหรียญทองแดงลมดำนะคะหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมมะโกจังหวัดลำปางค่ะ เป็นเหรียญสารพัดนึกนะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้นะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะเหรียญหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆรายการที่สิบห้าค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยจะเป็นเหรียญลห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆขา เป็นรายการที่สิบหกค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะขอเป็นรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆขา เป็นพศสองสี่แปดสี่นะคะด้านหลังมีลงยันหลวงพ่อลุ่งแบบนี้เลยนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือรายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆขา อ่ะสำหรับรายการที่สิบแปดนะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่ๆผ่านการคุกลักปิดทองมานะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะมีลงยันหลวงพ่อคล้ายแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบแปดค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญพระนางกวักนะคะพี่ๆขาเหรียญเก่าเหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญพระนางกวักนะคะเป็นเหรียญเปื่อยๆนะคะพี่ๆไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆขาด้านหลังมีลงยันหลวงพ่อทาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะและรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะขอเป็นรายการนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถติดต่อน้องเข้ามาช่วยแจ้งเป็น อี พี และแจ้งเป็นรายการให้น้องทราบนิดหนึ่งนะคะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการจัดส่งนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะเหรียญครบแปดรอบนะคะเหรียญที่ระลึกครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญพระนาคปกค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยงามแบบนี้เลยพี่ๆจะได้ไปทั้งพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะมียันนะคะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนหลวงปู่ทิมนะคะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆก็จะเป็นประหลัดขิกหัวเสือนะคะพี่ๆขาน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะและเพื่อพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้ค่ะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสิงอ่าเป็นเสือนะคะพี่ๆขา น้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะเป็นเครื่องรางเสือนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูค่ะพี่ๆมีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อ่ารายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องนะคะพี่ๆเก่าแต่สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์และทุกรายการค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะก็จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญจตุคามรามเทพนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพศสองห้าสามศูนย์นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆขาก็จะเป็นเครื่องรางเสือนะคะพี่ๆขา สามารถเช่าซื้อเป็นของขวัญของฝากของสะสมและของบูชากันได้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆผ่านการคุกลักปิดทองมาแล้วนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรอิตาลีนะคะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบค่ะขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะวันนี้ค่ะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายเลยนะคะมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะจะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะบวกเพิ่มห้าสิบบาทหรือพี่ๆท่านใดค่ะที่สะดวกโอนนะคะน้องก็จะส่งให้ฟรีทุกองค์และทุกรายการเลยนะคะไม่ว่าพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะจะส่งให้ฟรีตลอดสายค่ะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ด สำหรับรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ๆเก่าแต่สวยเลยนะคะด้านหลังก็จะมีลงยันต์หลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ค่ะพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆขาอาจจะดูเก่านิดหนึ่งนะคะพี่ๆใต้ฐานมีรอยตัดนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้นะคะช่องทางการติดต่อของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยค่ะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรและไลน์ค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยค่ะพี่ๆอ่ารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะก็จะเป็นรูปหล่อโบราณแม่นางกวักนะคะพี่ๆขาน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะมีรายการละหนึ่งเท่านั้นค่ะน้องจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะวันหยุดนะคะแต่เลิกแล้ววันอาทิตย์น้องอาจจะไม่ได้ทำการจัดส่งนะคะต้องขอกราบขออภัยด้วยค่ะวันถัดไปนะคะน้องจะรีบทำการจัดส่งให้ด่วนที่สุดเลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะจะเป็นรูปหล่อนางกวักนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่นะคะก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆด้านหลังฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกนะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้าค่ะ อ่ะสำหรับรายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆขาก็จะเป็นพระกิ่งวัดสามปื้มนะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะตามที่พี่ๆได้รับชมการผ่านหน้าจอเลยนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งวัดสามปื้มนะคะรายการที่สามสิบห้าค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะก็จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะเป็นเหรียญเปียกทองอาแปะลงสีนะคะพี่ๆขารุ่นหนึ่งนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะมีรายการละหนึ่งเท่านั้นค่ะพี่ๆสนใจถูกใจกันยังไงนะคะติดต่อน้องเข้ามาช่วยแจ้งเป็น อี พี และแจ้งเป็นรายการให้น้องทราบนิดหนึ่งนะคะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการจัดส่งนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นเครื่องรางสิงห์ค่ะพี่ๆขาเป็นเครื่องรางสิงห์นะคะพี่ๆหลวงปู่เปื่องนะคะพี่ๆขา น้องเปิดในรายการแบ่งปันนะคะสำหรับพระเครื่องพระบ้านช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เปิดอยู่ที่รายการละ สามร้อย บาทค่ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงรีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ จะเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อสำริดนะคะ พี่ๆขาน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงติดต่อน้องเข้ามากันได้เลย ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ อ่ะสำหรับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมและรับฟัง น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะ และเพื่อพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอน้องกันได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบเก้า น้องขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นนางกวักนะคะ พี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงนะคะ ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบ ค่ะ พี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะ พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานค่ะ พี่ๆเป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นแหวนพิรอดนะคะ พี่ๆขา เป็นแหวนพิรอดหลวงปู่รอดนะคะ พี่ๆสามารถเช่าซื้อเป็นของขวัญของฝากของสะสมและของบูชากันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบสอง ค่ะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางเขาแกะแพะนะคะ พี่ๆขา เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ พี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ขอเป็นรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษของหลวงพ่อเปิ่นเลยค่ะ พี่ๆ เป็นปีพศสองห้าหนึ่งเก้า นะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบสี่ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ พี่ๆเก่าแต่สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆค่ะมีรายการละหนึ่งเท่านั้นสนใจถูกใจกันยังไงนะ รีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ น้องจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะสำหรับรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ พี่ๆขาก็จะเป็นพระปิดตาพระอาจารย์ป๋องนะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ค่ะ พร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ พี่ๆเหรียญปิดตาพระอาจารย์ป๋องค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก ค่ะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ก็จะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะคะ พี่ๆขา เป็นรายการที่ สี่สิบ สี่สิบหก นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นพระเปิมลำพูนเนื้อดินนะคะ เป็นเนื้อดินดำนะคะ พี่ๆ เป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลย เนื้อก็จะมีความนวลๆเงาๆนะคะ ตามที่พี่ๆได้รับชมกันผ่านหน้าจอนะคะ จะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ พระเปิมลำพูนนะคะ รายการต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ ขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะ ให้รับชมกันไปแบบนี้เลย ด้านหลังจะฝังตะกรุดไปให้สองดอกนะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ พี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีลงยันลงจานนะคะ พี่ๆ เป็นเหรียญเสือหัวขาดค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบ ค่ะ ก็จะเป็นตะกรุดนะคะ พี่ๆขาของหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่รู้จักหรือสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลย แจ้งเป็น อี พี และแจ้งเป็นรายการให้น้องทราบด้วยนะคะ เป็นตะกรุดค่ะพี่ๆรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆค่ะก็จะเป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดผ่านการคุกลักปิดทองมานะคะ พี่ๆค่ะ น้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือรู้จักนะคะ ก็ แจ้งว่าเป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ ผ่านการผ่านการคุดลักคุกลักปิดทองมานะคะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบสอง จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆค่ะ อ่าลองรับชมกันดูนะคะ พี่ๆมีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลย เป็นรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบสาม จะเป็นพระขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์เล็กค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญรอห้านะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบห้ารายการที่ห้าสิบห้านะคะ ก็จะเป็นลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆขา เป็นเครื่องรางลิงนะคะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ รายการที่ห้าสิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะ ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเนื้ออาปาก้านะคะ พี่ๆมาพร้อมกล่องและพร้อมตลับนะคะ น้องได้มาแบบนี้นะคะ ก็จะส่งและแบ่งปันให้พี่ๆไปแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีลงยันต์นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ขอเป็นรายการนี้เลยค่ะ พี่ๆจะเป็น เป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเลยค่ะ ตรงปกทุกองค์และทุกรายการนะคะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ เป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังก็จะลงยันหลวงปู่ทิมไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบแปด รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกพระพรหมนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ วัดสะแกค่ะ พี่ๆจังหวัดอยุธยา เป็นปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ พี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะ จะเปิดอยู่ที่รายการแบ่งปันนะคะ รายการละ สามร้อย บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท หรือสะดวกโอน น้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ จะปิดกี่รายการก็ได้น้องจะส่งให้ฟรีตลอดสายนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ขอเป็นรายการนี้นะคะ พี่ๆขาก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะ พี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีลงยันต์นะคะ เป็นปีพศสองห้าสี่ห้านะคะ พี่ๆเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกสิบค่ะ ขออนุญาตปิดรายการที่หกสิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ พี่ๆขาก็จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ใต้ฐานมีลงยันหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีลงยันลงจานนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะ รายการที่หกสิบ อ่าและช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพี่ๆก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนค่ะติดต่อน้องเข้ามาทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรและไลน์ค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ